ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ แปด ฟัน หก เจาะ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดสาม แปดสี่ และ แปดเจ็ด ตัวเน้น หกแปด ชุด สาม ตัว ศูนย์หกแปด และ เก้าแปดห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ